สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามช่องพังอันดาพลายนพเก้านะคะ วันนี้นะคะได้โอกาสนะคะได้มา เที่ยวนะคะภูทับเบิกนะคะ ในวันนี้นะคะ นี่นะคะ ก็เอาวิวนะคะ สวยๆนะคะ มาฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็ถึงนะคะ ถึงที่พัก ตอนเที่ยงคืนนะคะ ตอน5 ทุ่มนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ เรานะคะก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ได้ สนับสนุนนะคะ ได้มาเที่ยวนะคะ นี่นะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมาก ๆเลยนะคะ ถ้าไม่มีท่านนะคะ เราก็
เนี่ยมัน
ไม่ได้มาเที่ยวนะคะคงไม่ได้เห็นนะคะ
คงไม่ได้เห็นภูทับเบิก
ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็มาเที่ยวนะคะ ก็เอาวิวสวยๆนะคะ มาฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ
คิดถึงน้องอันดาแล้ว
คิดถึงน้องอันดาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะ ตอนนี้เราก็ ถึงจุดชมวิวนะคะ เป็นไงบ้างเนาะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะ เราก็มากัน3ครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ ถึงจุดซื้อของฝากนะคะ นี่นะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่สนับสนุนนะคะ ในการเที่ยวนะคะ ในครั้งนี้นะคะ เราก็ถือโอกาสนะคะ ได้มาพักผ่อนด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ นี่นะคะ วิวสวยๆเลยนะคะ มาไม่เห็นหมอกนะคะ มาไม่เห็นหมอก ขี้หาก็ยิงทายบนขี้หาตอนที่ <laughs> วิวสวยๆนะคะ ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขวัญก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปนะคะ ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เอาคลิปสวยๆนะคะ มาให้คุณพ่อคุณแม่วิวสวยๆนะคะ มาให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้รับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ